เพิ่นมีโชคมีหมานนำ
ถวายองค์ปู่1,500อีพอลูกใช้ลูกไก่ลูกไก่ลูกร้านพอคือเก่าว่าสั่นหักอีพอคือเก่างานฉลองบกน้อยออกค่าหนังน้ำเลิกอีพอ1,000ว่าสั่น
ครับ
ไม่เป็นไร จะให้โชคให้ราบทุกคนนะลูกนะ รวมบุญมากขอให้เจริญเจริญได้ลูกเด้อหางมือใหญ่คือปู่ทุกคนร่ำรวยร่ำรวย หมดยัง บ่ท่านคืนกับอีพอ นั่ง ฉันที่นี่ดวงแก้วถวายองค์ปู่1,000 บาทให้แม่ครู500พร้อมกับให้นาคน้อยพร้อมกับพวงมาลัยช่วยๆกว่าเธอคือเสืองามใช่ปะเนาะ บ่รู้จูงกีจูงคนได้เยี่ยม
ครับปู่
สวยกว่าเยี่ยม
สวยครับ
สวยคือผู้เอามาถวายหรอวะ
ครับ
เนาะ ขอให้นางฉันจึงดวงแก้วมือโขกมือรับมือโขกมือไม้เด้อลูกเด้อห่างมือดีใจสุขภาพแข็งแรง อยู่เด่นเป็นทุกข์เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานอาจจะเริญเจริญลูก
สาธุสาธุครับปู่
ลูกหลานพร้อมมือทุกยี่ห้อเด้อ
ครับปู่
อันนี้นางปัทมาพร้อมกับนายเขตปักเอ๋ใช่ไหม อาร่วมถวายอ้าวให้มือโขกมือดับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้ออีพ่อลูกกลับมาหาอีพ่ออยู่นะวันนี้ขายปลาทูก่อนว่าค่ะปลาทูลูกถ้าขายเมื่อยืนนะลูกเก็บเข้าไปเลยนะ มีเจ้าภาพเขาจะเมาปลาทูอีนั่งปัทมาดูเรื่องมือเรื่อง
ครับปู่
ที่ให้เรื่องมันไปเมานะ
ครับ
เมาแค่19 บาทเด้อ
19 บาทแม่นบ่ปู่
19 บาทเด้อลูกเด้อเมา19
ครับ
บาทเด้อแจกคนไปเด้อลูกแจกคนไปเด้อให้เขาได้คนหน้าคนตานะ
ครับปู่
อันนี้ FC ผ่านมาทางไอ้แล้วรวย
จ้ะปู่
ไอ้พารวยเนาะร้ายผู้ร้ายคนนางสาวชยาภาอิ่มพันธ์300 บาทนายวัชระบุญอภัยพร้อมครอบครัว500 บาทนั่งแต๋วนายยาเอียงในยามา
จ้ะ
999ว่ามันกาห้องเลยเขาถวายเงินได้
<laughs>
นั่งแต๋วเนาะในยามา999ว่าฉันเริ่มว่ามันกาห้องเขาถวายเงิน
ครับ ครับปู่
นางพึกชาภาแก้วเรืองแสง300 บาทนางเท้าดวงใจแก้วพวงคำ1,000 บาทนางเอียงนางนวันตั้งสมคิด500 บาทรวมยอดได้3 5 9 9อีกแล้วยืม
ครับปู่
มาร่วมโตดีใช่ไหม ให้มือเข้ามือรับมือเข้ามือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญลูก ก้านยาวกาโอ้บ่มันกา
<laughs>
อีนักก้านยาวขอคารวะอีพอเกือบตายอีพอเอ้ยถึงเรียกจังไดบัวค่ะถึงเรียกได้โจกใจว่าฉันอีพอ มาเปิดจังชื่อไหนอีพอก็บอกคือบอกเก้าศูนย์น่ะ หามาตอบคือใครเลิกกันนวลหนังชิบก่อนนี่ล่ะ ผู้ขากันนวลเอาชิบก่อกับชิบเกตว่าค่ะ กับศูนย์เกตตายเอกเรียกเขาตัวมือขึ้นมาดูว่าขันว่าเนาะ เอาอีนักกันจะไม่เป็นไรเอาใหม่นะลูกนะ
เจ้าค่ะปู่
ขอให้อีนักกันจะมือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรง ครับคือย่านย่นไปภาพพ่อไปตลอดเนาะ
เจ้าค่ะปู่
ก็ได้ติ๊บวันนี้พ่อจะให้ติ๊บเหมือนเดิม ให้รู้ดักโลกนั่นแหละ
สาธุสาธุ
เผาโลกรู้ดักโลกนะ ภารกิจการงานมันมากมายนะลูกเนาะ
เจ้าค่ะ
มือหน้าที่ต้องรับผิดชอบเฮ็ดไปถึงเวลาจะได้รับ
สาธุ สาธุสาธุ
จะใจห้อง
เจ้าค่ะปู่
เอาตอน
ไอ้พารวยขอสะสมทางบุญกับองค์ปู่ตานางเท้าสะฤษาอะรังสีนะลูกเนาะ
จ้าปู
ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงกิจการงานเจริญก้าวหน้าหึ่งๆแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ
ได้ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ นางนาคน้อยหน้าบูด แต่วันนี้ไม่บูดแล้วพ่อ คือข้างบูดแล้วยิ้มก็ยิ้มลูกยิ้ม
ครับปู่
ยิ้มแล้วยิ้ม
ยิ้มนะยิ้มบอกให้ยิ้ม
เยี่ยมเร็ว เนาะนางนาคน้อยขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีวขาวเลขที่998ว่าสั่นว่า บ้านกับ998ได้ไรอะไรมันบ่เปลี่ยนแปลงหรอกเนาะ
ครับปู่
ขอกราบคารวะนะพ่อนะอย่าจมรู้นะพ่อนะเดี๋ยวจะหน้าบูดนะว่าสั่นบ่ได้จมเลยแหละพ่อว่าเคยจมให้คนได้เรื่อง
ครับปู่ ครับ
พ่อว่าจะเว้านะเรื่อง
ครับปู่
เว้าม้วนม้วนหูเขาจะตายเด้อเนาะอีนางนางน้อยเนาะ
ครับ
จ้าปู
ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลเข้ามาเจริญเจริญ
แล้วค่ะ
มาทางนี้ รับขันตะกอนจังปล่อยยืม
ครับปู่
รับขันตะกอน ผ่านมาทางช่องบักเขียอีกเนาะนางกุลวราวงศ์จะปาไม่ถูกค่ะปู่
นี่บ่เนี่ย
เสียงเสียงต้นไว้
คือได้อ่อนเนาะคือกระคือยิบเดียวเนาะคือพอใช้เครื่องทางบุญคือเก่าแหละอีนางกุลวราบริมาหาอีพอค่ะมาเปิดนะ
ก็ว่าอยู่
งวดหน้าค่อยมานะลูกเนาะเอาตามคิวก่อนคิวเรามันไม่ได้มันซื้อยากนะลูกเนาะเอาใหม่พ่อจะหาตัวที่มันซื้อง่ายที่สุดให้ลูกหลานเนาะ
เปิดมันเป็นแสง
จ้าปู
งวดสิมานี่แหละงวดสิมานี่แหละ งวดสิมานี่จะได้งวดสิมานี่จำไว้นะลูกนะ ถ้าจังไรได้อีพ่อจะกินไข่KFC มาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเมนูใหม่ จะกินก้อยดึก เนาะ
กินก้อยดึก
นางสาวชื่อวันอุชาร่วมเป็นเจ้าภาพหนังด้วยจ้า 1,000 บาทนะลูกเนาะอ้าวไม่เป็นไรขอให้มือโขกมือดับมือโขกมือหมาเด้อลูกเด้อเธออีนางกุนวาราเธออีนางสีวัน ห่างมืออยู่ได้กระเริ่มกระเริ่มทำมาค่ะคืนเดี๋ยวก็ได้จะเริ่มอีนางกุนวาราจะแต่น้อยอะไรก็เอาไฟมาเผาพอไหล
ปู่จ๋าเอาทางนี้ก่อน
นั่นเริ่มเราเห็นมั้ยอีนางหนักมากูบ้าละตัวว่าค่ะ
นั่งน้อย
ไม่ของผู้ใดล่ะ
แม่ทองดี
นางทองดีถึงนอกถวายต้นมะขาม90อีพ่อในวันครบรอบวันเกิดของขอร่วมสร้างแดนสวรรค์แดนนรกกับองค์ปู่สาธุสาธุเจ้าค่ะโอ้ยอีนางบ่ายคือพอได้แล้วบัด
ใบสี
อายุครบ90 ปีแล้วยืมมือนี่ เนาะไม่เท่าเท่าไหร่ลูก
ครับ
เท่าไหร่เนาะลูกเนาะ เท่ากับมือหัวใจคือพอว่าค่ะ
ครับปู่
นั่งบ่ายคือว่ากูฮบจะเบิกได้นี่ล่ะหันอายุกูว่าเก่าคือสิบ่ถือดอกเลยว่าค่ะ ก็คักมันเนี่ยเนาะอืมเนาะ
ครับ
นั่งบ่ายคือมาเป่าอีพอตั้งแต่โดนๆผมว่าค่ะ เก้าคือพอออกจากคืออีพอให้ตัวงวดได้ว่าค่ะเนาะเป็นจังบุญเนาะลูกเนาะ ขั้นว่ามันวันเกิดเขาก็บ่ใหายเนาะลูกเนาะโอ้ เธอถือครบรอบเก้าคือเรื่องจังออกมึงดู
ครับปู่
เนาะ เกือบมันผู้ขาร่อเนาะว่าค่ะ อ้าวขอให้นางบายคือหรือว่านางทองดีนามสกุลถึงนอก ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้องค์คุณครูบาอาจารย์ปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่บุคคลเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าท้องคอยปกปักรักษาให้อึ้งนั่งหลังมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเฮ็ดอีนังนางบนเขาคือก็ให้ได้โชคแล้วลูกเด้อพ่อก็สิต่ออายุให้ลูกแบบงวดนี้ได้90งวดหน้าได้92แล้วลูกเด้อ
อืมครับผม
เอาได้92 ปีลูกดอกเอาดูไป ดูไปก็92 ปีโอ้ยพอคือให้หน่อยแค่ดูไปก็92 ปีก็ได้เนาะอ้าวถึงแล้วก็รวยนะลูกนะ เอาก็ยังว่ามันครบรอบแล้วเนาะยืมเนาะ
ครับ
99 2แล้วนะอ้าวดูไป
หมดแล้วค่ะปู่
เมื่อไรบ่บางทีมือคนเกิดอีกว่ามือบ่ผู้เกิดน่ะ ยืมก็บ่ทันเกิดดอกว่าค่ะ
ครับ
คุณพิสมัยมูลช้างพร้อมครอบครัวสมทบ จ้างหนังให้ปูดื้อ2,000 บาทว่าใครให้ไว้คู่ให้น้องวันว่าใครให้น้องไอ้พ่อมให้นาคน้อยพ่อมเอา ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญมาบ่า อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องบักเขือเอกถอดแหวนขี้เนาะเนาะแต่ว่ามือนี้ไม่ได้ถอดแหวนขี้เนาะวันนี้นะ
เดี๋ยวต้องไปไถ่แหวนบ่ปู่
เดี๋ยวจะไม่ถือใช่หรอกจะมือมันบ่ทันใจกับว่าทันใจ บอกแล้วว่าจะไปจ้างขายรถเป็นหยังเลย มันเปลืองคือเปลืองงบคือ
ซื้อมายันแพงปู่
ว่าคือหัวมันเอายางมาใช้รถ ใช่ก็ใช่เขากับบ่ได้สะอ่อนเรียกว่ามันพอ คือพอแหวนพอได้ไปเนี่ย
ได้แล้วครับปู่
ได้เลยค่ะแม่ครูจะไปเอามื้อนี้แหละจ้ะปู่
เอาบ่ได้บ่มือเงินว่าทำมาคู่ว่า
หาเงิน
ขอปู่มื้อนี้ละจ้ะ
ขอมือนี่ว่า
จ้า
คือไปออกแหวนให้พ่อบ่ล่ะ
ออกจ้ะปู่
ออกจากบาท
แม่ครูสิออกจักบาทจ้ะปู่
5 บาท
ออก5 บาทบ่คือบ่ได้ดอก5 บาท
<laughs>
โอ้หน่อยนะบ่ได้ค่ายมันหน่อยบ่ได้
มูลค่าไหมปู่
อันนี้ FC ได้เนี่ย FC ได้เนี่ย
<laughs>
อ้าว FC ขอให้ลูกร้านใช้บุญมือโชคมือดับมือโชคมือมัดอายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็รู้ว่าจ้างกับว่าให้ ให้หน่อยว่า คือ
มูลค่า
อยากได้แหวนเงินบ่มีไปเอาเฮ็ดจังไดเนาะ ไปยืมไปก่อนเนาะมีคนให้ยืมบ่เนาะ
<laughs>
ยืมแตงโมซะบ่ นางนิตยา ประมาขาเนาะถือลอตเตอรี่2 ใบอีพ่อคะ คนละครึ่งค่ะถวายองค์ปู่3,000อ๋อแสดงว่าได้หลายตืบแล้วได้ลืมเนี่ย
ครับปู่
คนละครึ่งไว้ข้าง
สองใบแต่ว่าให้ปู่หลายกว่าจ้ะ
ครับ
มันคือว่าจังข้างแบ่งคนละครึ่งแสดงว่าพ่อถึงหัวคิ้วกันมันหลายกันเพราะลงชื่อจากบ่ายมันเป็นเงินเนาะ
เป็นเงินอยู่ครับ
เพราะลงชื่อเขาก็ถวายมือ
ครับบุญบารมี
จ้ะ
แล้วมันคือได้บุญหลาย
ปู่หลายบุญบารมีปู่หลายครับ
บ่ได้หัก100%ปู่
ถ้ามันเขาคือได้บุญหลายเรื่อง
ครับ
จังมันหวั่นหนาจังมันคือได้หลายก็หนึ่งเรื่องเด้อ
ครับปู่
คือยังนึกจะยา หายมือโขกมือดับมือโขกมือหมานงวดถึงมาให้คือรถกันรางวัลที่หาแล้วลูกเด้อ จักหาใบแล้วลูกเด้อรางวัลที่หาใบ
สาธุสาธุ
ดูได้แล้วเรื่อง
ครับปู่
รางวัลที่หาใบดูได้แล้วนะ
ครับ
เนาะ
จ้ะ
มันเป็นแค่อย่างนี้ อันนี้ ปลาแค่เอกวันเนี่ย
อืม
กับอีนางวิไลวันกองก้อยวันเนี่ย
จ้าปู่
ครึ่งไปเนี่ย
อันนี้เฮ็ดเป็นมือๆก่อนจ้ะปู่ยังทันได้เงินจ้ะ
บ่ เป็นมือวัน
จ้ะ
โอ้ใครเลือกขันเป็นมือว่ามันสิถวายเร็วๆเด้อ แนวทุกวันรุมห้ามว่า
ยังทันได้
ขอตรงบักขอบบักค้างมาถึงว่าถวาย2,000เองเนี่ย ขอเป็นแสนเป็นล้าน
<laughs>
น่าเกลียดเนาะเนาะ
ครับปู่
ได้เงินก็บ่เข้าขาง แม่งบ่งามน้อย
ยังทันได้เงินจ้ะปู่
บ่สมหายงากกระโดดกระเดือเอาเรื่องมางากก็ถือกา ก็ถือได้มาให้เองเนี่ย แขนก็แห้งเบิดแห้งเบื่อ ใครเห็นว่านี่ก็เขาก็ได้มันแหน่งเลย
ใส่ความหล่อไปล่อไปอ่อยเอาติปู่
โอ้บ่ธรรมดาลืม ว่าจ่าพ่อเลยลืมเออหมดแนวอ้อยคุณลืม
ครับปู่
อ้อยหนักอ้อยชาบึกหน้าบึกหลังคุณเลยกระบึกกระเบือนเข้าไปคุณเลย อันเก๊กท้องน่ะลืม
ครับ
ฝาเขาสิให้ออกตัวอื่นลืม
ครับปู่
เออพ่อเป็นเน่งไปจัก เร็ว
จะเป็น 70ก็บ่นะปู่
เขาเปลี่ยน เออเขาเอาใช้พริกหมองเรื่อง ใช้ของเก๊กของมารู้เรื่อง
ครับปู่
พ่อถือไปเงินของเก๊กเงินหนังนะเรื่อง
271
พลาดไปเรื่องของคือเก่ามารู้เรื่อง
ครับ
271
เออพอว่าจะเปิดพอเรื่องของแล้วพอเปลี่ยนบ่ทันมาเรื่อง
ครับปู่
แล้วเป็นเรื่องของคือเก่า
ครับครับ
ก็บ่เป็นหยังลูกหลานได้คือเก่า
ครับปู่
ง่วงพญานาคสองตัวเกี่ยวกัน
ครับ
ง่วงอีนั่งหนักน้อยฝันได้เก็บของ คิวไรยืมคนบ่เอาบ่รู้เรื่อง
ครับ <chuckles>
พ่อก็บอกเรื่องว่านี่เธออีนั่งหนักน้อยฝันเธอ ก็ฟังเด้อเวลาพ่อเว้าน่ะ เขียนไว้เข้าใจบ่ อีนั่งหนักน้อยบ่ได้ฝันหลายตัวพ่อ ฝันเจ็ดสองนี่หมายเรื่อง
ครับปู่
เขาว่าเขาบ่ได้ตื่นว่าค่ะ
<chuckles>
เขาบ่ได้ตื่นพ่อก็เรียกเขาตื่นพญานาคสององค์เกี่ยวกันเพราะว่าบึกอีกบ่รู้เรื่อง บ่ได้จ้าคน ถ้าเขพ่อเฮ็ดจังไดเขาเรื่อง
อ่าปู่
ครับ
เออเอา งวดถึงมาคือเอาตื่นนึกคือเอาตรง
เอาตรงครับปู่ <laughs>
ขอถาม เออทีแรกบอกให้มันตรงตรงโลด เออให้นักคนถ้าบอกตรงมันจำบ่ออกเด้อถู กูนับว่า3
<chuckles>
ปีเรา90นั่นน่ะว่าค่ะ งวดนี้ก็นั่งอีกก็ได้คือเก่าได้อล่ะเรื่อง
ครับปู่
เขาก็ว่ากันเรื่อง
ครับ
การออกออกแล้วออกอีกได้คือเก่าได้เลยนั่นน่ะเรื่อง
สิบจอแล้วมันคุย
ครับปู่
เออขอให้ปักเคเอกกับอีนางกอกอมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ อ้าวถามว่าปักเคเอกวันนี้จะเบิกบุญได้ไหมได้เอออีนางกอกอวันนี้จะเบิกบุญได้ไหมได้แต่ แต่เนี่ยคุณนายจะแต่ไม่ได้ออกช่วยนะ
จ้าปู่
แต่ จะได้ทำต้มมะขามมาถวายพ่อนะ
จ้าปู่
ถวายเท่าไหร่เข้าใจไหม
จ้าปู่
ช่วงบ่ายๆเอาช่วงบ่ายไหม
จ้า
19นะช่วงบ่ายๆ19นะ ถือว่าบ่บอกแล้วบอกเออถือว่าพ่อบอกนักเรื่องพ่อบอก นักเรื่องของแท้
งวดต้องหันให้เก้า
เรื่องกับใครบ่ได้บ่ได้กับของแท้เรื่อง
ครับปู่
บ่มันธรรมดาเรื่องชะโลยังได้เรื่อง
งวดต้องหันปู่ให้เก้า
ครับ
ชะโลเต้นก็ได้เรื่อง
ครับปู่
เออเรื่อง
ครับ
นั่งร่ำพอเปิดจังไหนก็
จังว่าปู่
พอให้คนละเก่าคิดว่าคือมีทีรีใช่ปะ
จังว่าปู่คันเห็นติดต่อมาอยู่
ว่ามันจ้างเขาเข้ามาร่ำบอก
<chuckles>
ให้เขาคักแล้วเขาว่างหงายหมดเลยบอกเรื่อง
บ่ แม่นถือคักๆแล้วไอ้
เขาขืนหมดบอกเรื่อง
ข้าตกใจอยู่ปู่
นางรำเป็นจังไงเนาะปืนไปนอกจากผู้ละเก่าคิดเนาะ
ครับปู่
งวดนี้มาจ้างหนังช่วยกันเด้อผู้ใดบ่จ้างหนังผู้นั้นบ่ได้เงินเด้องวดถึงมาน่ะนะ
<laughs>
แม่งบ่ลืม
ครับปู่
ผู้ใดจ่อไปกันตัว จ่อกระชิบจ่อเท่านั้นตัว
ครับ
รถบ่พอรถโลกบ่ชิบจ่อบ่รถยืม
ครับปู่
เบ้าข้างใดไปข้างนั้นเด้ผู้นี่น่ะชิบจ่อคือชิบจ่อนะถึงมาต่อบ่ได้นะ
ครับ
ได้ตีบ่นี่จ้ะปู่
ครับ
10จอ
หนังน่ะ
จ้ะ
ว่าเขาตีมันก็ขาดนั่นแหละจ่อหนังเขาน่ะคือไปหาตีมันจังไดมันก็ตั้งอยู่หั่นน่ะ หนังชิบจอหูจักบ่มือละจอมือละจอมือละจอแม่ครูว่าเอาจังคือพอก็เอาชิบจอค่ะ ใช้สอง เอาจังคือใช้สองจอใช้มือเดี๋ยวบ่ได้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  เอาชิบจอว่าฉันลืม
ที่เราดูลอตเตอรี่
ครับปู่
มือละจอน่ะแม่ลืม
ครับ
เจ้าภาพก็มือละจอว่าค่ะ ชิบมือพอดี เข้าใจว่าอยู่ว่าลืม
เข้าใจอยู่ครับปู่
เข้าใจจ้ะปู่
มาโถจักกันเถอะ นั่นแหละชิบจอเข้าใจยังชิบจอน่ะ
บ่ทันแล้ว
ครับ
เนาะ เอาให้มันได้
จ้ะ
นางอ่อนอนงเคมือเขาถวายอือพ่อถามว่า
นี่เด้
บ่ได้คือน้ำมูว่าค่ะเนาะ
บ่ได้เรียน
ยังไม่ถึงเวลาก็ไม่ต้องคือหรอกอีนางสมบังอ่อนนั่งเบิ่งอยู่หั่นแหละ เบิ่งจังได้หยอดนิดหน่อยอยู่ว่าค่ะหยอดก็แบบอีพอแต่ว่ามันบ่ได้ว่าค่ะบ่ได้ก็บ่เอาละ ลูกเอาแค่10 เกตเกต10มันแล้วว่าค่ะเนาะ เอาแค่10ตัวนั่นแหละว่าค่ะว่าเอาใหม่เนาะ งวดที่จะมานี่ก็10ตัวมาเดิมเนาะโอเคนะ เอาให้มันได้เอาให้มันได้อีนางสมบังอ่อนไม่เป็นไรเนาะถูกไม้นำด้วยแล้วลูกเด้อ หางมือดีได้ ว่าเป็นงั้นหรอกยืม
ลูกหลานทางขอนแก่นเป็นจั่งใดน้อปู่
งวดนี่บ่ยืม
ครับ
หำ
งวดนี่หำบ่ยืม
ครับ
ลืมลง คิดว่า
ลืมลงติปู่
ลืมลง ถ้าลูกไปร่างหรือเวลาเขามาคู่ไปได้ว่าค่ะ อีพ่อบอกหนาบอกหลังนี่แล้วก็จะไปฟันผมไปแล้วนั่งหนังคลิปก่อนนี่แล้ว กูก็เร่งด่วนแค่คลิปก่อนคลิปเกตกูแล้วว่าค่ะแล้วก็กระตือไปคุณคลิปเกต107ไปกันค่ะ เอาไง นายหามเดี๋ยวก็มาหาพ่อไม่เชื่อคอยดูมาวันนี้ก็จะมาแกก็อยากมาแล้ว เอาอย่างนี้นายหาม อยากมาหาพ่อใช่ไหม อยากมาหาพ่อมือไหนมืออื่นพ่อว่างนะ พ่อไปจำศีลนะ มาว่าชื่อถามแล้วหามเลย ว่าชื่อถามจะมากก็ได้แต่ว่าพ่อเสียค่าน้ำหมูน้ำมันไว้อยู่ดอก
สาม สองสาม
ค่าน้ำมันบอกหำเด้อ
จ้าปู
ใจวิ่งบ่ล่ะบอกหำเด้อ
จ้า
ค่าน้ำมันน่ะนะ ค่าถึงมาหาพ่ออื้อหรือน่ะอ้าวพ่อให้โทษไว้หรือหรอก ค่าน้ำมันมาหาพ่อกับเก้าทิพย์คือเก้าน่ะนะ
90คือเก่า
เอาอีกแล้ว ก็เอาอีกแล้วร่วมขั้นว่าเอาอีกแล้วก็ได้หรือ
ครับปู่
เก้าคลิปหามเก้าคลิปมึงนี่ละเอาโลด มืออื้อมือฮื้อจะมาไหมวันที่หาเขาก็จะไปทำบุญรู้นะ
วันที่4ปู่ วันที่ 4ค่อยหามา
นี่หา
วันที่หาเขาจะไปทำบุญเพราะว่าจังคือไร
วันที่หา ไปทำบุญ
ครับ
หามถึงมาวันที่เท่าไรก็แล้วแต่เลย วันที่คือหาเขามาหรอกหาม รอรับเสมอนั่นแหละ
ครับ
เนาะ
จ้าปู
มาเลยได้โชคได้ราบอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ มันบ่ได้คักเอาไม้ก็หำเด้อรอบบ้านนั่นแหละเก้าทิพย์นั่นแหละไปกับทิพย์เก้านั่นแหละเก้าทิพย์ไปกับทิพย์เก้าเด้อเด้ออย่าลืมลูก เก้าทิพย์ไปกับทิพย์เก้าเข้าใจยัง
อ๋อปู
ผู้ใดไปคือแบบข้าวมะหวานกระดอกกระเดือ แคบเป็นแคบแคบคักแคบแม่ปลาทู เยี่ยม
ครับ
เคยจะกินน้ำมะพร้าวหวานขนาดนี้ไหม
ยังบ่เคยครับปู่ แซ่บคักเนาะ
แค่จะบอกไป
ครับปู่
อย่างนี้ต้องได้รางวัลใหญ่อย่างนี้ต้องได้รางวัลใหญ่ เอาก็คือ ช่วง2 ทุ่มครึ่งไหมวะ
ครับปู่
ไม่คู่ไปคือวะ
ครับ
ไปคืออีก
ค่ะปู่ไปนำกันค่ะปู่หลาย
ไปคืออีกเอารถคันไหนไป
คันน้องตุ้ยครับกันยาว
ตัว
ผู้ใดชื่อว่าโตย
กันยาวครับปู
ฮะ
กันยาวครับ
นางสาวปริญญาพูดให้เขาเพราะๆหน่อยเนาะ
เออปริญญา
นางสาวปริญญา ฉายาก้านยาวกับว่าคือได้ยิ้มโตยว่าฉันจะว่าโตย เพราะว่าจะค่อยคือว่าโตยเลย เขาชื่อเป็นจะขี้เกียจพูด นางสาวปริญญาฉายาก้านยาว
ครับ
เอารถคันนี้แล้วไปมือแรงเด้อ
ปู่
เอารถคันนี้ไปซื้อผักผ้าเขาจะถึงได้กินหอมหอมหวานหวา
เจ้าค่ะ
นอร่อยเยี่ยม
ครับปู่
จำได้ได้บ่
จำได้เจ้าค่ะ
โอ้แซ่บ แซ่บอึ้งได้
ไปช่วง สองทุ่มครึ่งติปู่
ระยะนั้นละเยี่ยม
ครับ
แต่ว่าก็ไปแต่หัวคำเลยเด้อ
<laughs>
ไปเยอะแล้วเขาปิดร้านก่อนเด้อ
ปู่
เนาะ
หาก็สาม
ปู่
จะปืนอะไรจะปืนไหน เข้าไปได้ก็ไปโรดทันที เขาจะให้บอกชัดเจนขนาดนั้น
เป็นบ่ายสามไปเลยยิ้ม
เนาะ
ครับปู่
เอา ให้ลูกรักมือฉกมือดับมือฉกมือมันอายุวันนะสุขภาพละหึงหึงแล้วก็รวยอย่าลืม17นะเร็วๆนี้อ่ะจะลืม
ครับปู่
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
หวาน
เอาดีๆเจ
ไปแล้ว
หวานหวานครับ เอิ้นถามพระอาจารย์หวานบ่
เอาเอาพวกตัวเตีย
ครับสวัสดี FC สายบุญทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับวันที่2ครับมิถุนายนพ.ศ. 2566ครับแอดยิมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามา ครับผมเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องนะครับเนาะครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดี FC สายบุญทุกท่านครับมื้อนี้ครับแนวทางค่าอาหารกลางวันหรือว่าแนวทาง ครับ ค่าอาหารยามมื้อแลงนะครับเนาะตอนช่วงค่ำๆหรือว่าช่วง 2 ทุ่มกว่าๆครับประมาณนั้นครับผมสวัสดีครับคุณสุภาวดีครับพัน ทะเท้าแอดยิมกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับมื้อนี้ปูกะว่า ค่าอาหารรายวันจัดด่วนสันว่าก็มี33 34ครับปูตาให้แอดยิมไปเหมาปลาทูของคุณแม่ปัทมาพร้อมกับคุณพ่อกบนะครับเนาะ ปูเอิ้นก็เขียดบักแอสันว่าครับผมปูให้แอดยิมไปเหมามา19 บาท ครับค่าอาหารกลางวันนะครับเด้อ19 บาทครับให้มาแจกพี่แจกน้องให้มันทั่วถึงกันว่าซั่นว่า19ก็ได้ครับกับพิจารณาดีทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัล ครับแล้วก็ปู่ให้ค่าอาหารรางวัลมี34 33 19 99นะครับเนาะครับ17 17 17จัดด่วนตอนนี้ซั่นครับปู่ว่า17จัดด่วนตอนนี้ครับผม ครับผมสวัสดีครับ ครับ ครับ มาบ่ขายครับงวดใหม่เฮาก็เอาใหม่เนาะครับเนาะครับผมก็ บ่ต้องเสียใจครับงวดนี้เอาใหม่ครับเพราะว่าปู่เฮาก็พาเฮ็ดพาสร้างอยู่ตลอดแล้วครับ ครับผม ครับ17ครับ17ครับค่าอาหารรายวันเด้อครับเด้อมื้อนี้ปู่ว่าบักพร้าวหวานหวานว่าซั่นว่าไปซื้อร้านใดครับแม่ครูก็เป็นพาลูกศิษย์ลูกหาไปซื้อนะครับเนาะไปซื้อแต่ว่าขี่รถน้องกันยาวไปน้องกันยาวหรือว่านางสาวปริญญาครับทะเบียน 8607นะครับเนาะทะเบียนรถน้องการยาวที่พาแม่ครูไปซื้อบักพร้าว8607นะครับเด้อ8607จัดด่วนปูว่าระยะ 2 ทุ่มครึ่งแต่ว่าซื้อก่อนก็ได้ปูว่าซื้อก่อนเลยก็ได้นะครับเด้อครับแล้วกับปูตานะครับเนาะต่ออายุให้คุณยายบายศรีครับเอาเป้าไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้บ่ต้องรอโค้งสุดท้ายนะครับเด้อบ่ต้องรอโค้งสุดท้ายเดี๋ยวมันจะบ่มีครับจะไปหาไปหยิบบ่ได้ปูตาประทานโชคให้92 29นะครับเด้อ 92 นี่เป็นต่ออายุให้คุณยาย บายศรีคุณยายบายศรีงวดที่ผ่านมาปู่ตาต่ออายุให้90 ปีครับเป็นวันเกิดของคุณยายบายศรีพอดีครับคุณยายบายศรีเพิ่นก็มานำบายศรีมาถวายปู่อยู่ประมาณ2 ปีกว่าๆนะครับเนาะที่มาทุกวันโกนครับแม่ยายบายศรีมันจะเดินทางมาครับช่วงนี้เพิ่นก็แก่ชราหลายแล้วเพิ่นก็มาบ่ได้ครับก็มีเป็นบางช่วงครับเพิ่นก็ ฝากมานะครับแต่ว่าเป็นปัจจัยเพิ่นก็มีร่วมทำบุญกับปู่มาเป็นตลอดคือมื้อนี้ครับเพิ่นก็มีโชคมีหมานครับ30,000แตกครับปู่ให้ต่อปู่ให้คำอวยพร คุณยายบายศรีอายุครบ90 ปี ครับผมคุณยายก็ได้โชคได้หมานกับปู่ก็คือ30,000เนาะครับเนาะดีใจนำเด้อครับเด้อดีใจนำครับผม แล้วก็ มางวดนี้16 มิถุนายนพ.ศ. 2566ครับปู่ตาต่ออายุให้คุณยายบายศรี92 ปี 92 ปีนะครับเด้อ92 ปีไปกลับได้ครับพิจารณาดีๆครับทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับก็อย่าลืมหนัง10จอครับแอดยิมข้างในจดปู่ก็เว้าย้ำอยู่นะหนัง10จอหนัง10จอครับหนัง10จอนะครับเนาะเอากับพิจารณาดีๆทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับแล้วก็3599ว่าซั่นปู่ปู่เว้าไปเว้ามา3599ครับผมหนัง10จองวดนี้ก็อย่าลืมครับบ่ว่าจะเป็น29หรือว่า19ครับแล้วก็หนัง10จอนะครับเนาะสำหรับ ปู่ตา ให้ ช่วงบ่ายๆนะครับเนาะให้ช่วงบ่ายๆให้ปลาหำ ให้ปลาหำเนาะครับเนาะปู่ตาให้ค่าน้ำมันปลาหำ90คือเก่า90นะครับเด้อ90กับ19 90กับ19ครับปู่กะย้ำอยู่จังสันครับก็ขอให้ FC สายบุญทุกท่าน ครับโชคโชคมันมันลำลำรวยๆบ่ว่าเป็นค่าอาหารกลางวัน บ่ว่าจะเป็นรายเดือนนะครับเนาะของวันที่16ครับผมกับบ่โดนครับ15มื้อพ้อกันเทื่อนึงปู่ตาว่าครับ FC ท่านใดบ่เสียท่านใดคันใดได้คันได้โชคได้หมานก็บ่ต้องเสียใจ15มื้อพ้อกันเทื่อนึงครับผมก็อย่าลืมปู่ตาต่ออายุให้คุณยายบายศรี92 ปีครับครับผมแล้วก็ หนัง10จอ หนัง10จอครับจะเป็น5หนัง10จอครับกับพิจารณาดีนะครับเนาะทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับไปหยิบไปหาไว้เลยครับเด้องวดวันที่16มิถุนายนก็คือ19 29แล้วก็17ครับแล้วก็10นะครับเนาะครับก็ขอ FC สายบุญได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับโชคๆมันๆดำๆรวยๆครับแอดยิ้มแล้วรวยกราบขอสวัสดีครับ